มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมากออกมานะครับ ท่ามกลางสงครามเทคโนโลยีที่กำลังแบบร้อนระอุเลย สหรัฐที่เคยตั้งกำแพงสูงลิ่วกับจีนเนี่ย กลับมีท่าทีว่าจะยอมไฟเขียวให้ Nvidia ยักษ์ใหญ่ด้านชิป เอ ไอ กลับไปขายของในจีนได้อีกครั้ง คือตอนแรกที่ได้ยินข่าวเนี่ย หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ ยอมแพ้แล้วเหรอ แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ นะครับ จะเห็นว่านี่ไม่ใช่การยอมถอยเลย แต่เป็นเกมที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะ
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่าทุกคนกำลังดูมวยที่ห้ามชกกันมาหลายยก แล้วอยู่ๆกรรมการก็บอกว่า อ่ะ ชกต่อได้ แต่มีเงื่อนไขนะ ว่าห้ามออกหมัดฮุกขวา คือประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่การอนุญาตอย่างเดียวค่ะ แต่อยู่ที่เงื่อนไขของการอนุญาตต่างหาก การที่ยอมให้ขายได้แค่ชิปรุ่นที่ลดสเปคลง แล้วก็มีเทคโนโลยีตามหลังรุ่นท็อปอยู่ตั้ง สิบแปด เดือน ตรงนี้ล่ะค่ะคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย
โอ้ เปิดประเด็นได้น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาคุยกันให้ลึกเลยดีกว่า ว่าเบื้องหลังดีลนี้จริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็รวบรวมมาจากรายงานของสื่อใหญ่ ๆ เลยนะครับ ทั้ง TechCrunch แล้วก็ Reuters ที่ตามเรื่องนี้แบบเกาะติดเลย
ชิปตัวท็อปๆที่เป็นหัวใจของการพัฒนา เอ ไอ อย่าง เอ หนึ่งร้อย หรือ เอช หนึ่งร้อย เนี่ย คือห้ามส่งไปจีนเด็ดขาด
ซึ่งเป้าหมายตอนนั้นก็ชัดเจนมาก คือต้องการจะตัดแขนตัดขาการพัฒนา เอ ไอ ของจีนไปเลย ไม่ให้เข้าถึงเทคโนโลยีที่ดีที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ
ถูกต้องค่ะ คือแนวคิดตอนนั้นมันเหมือนกันตัดท่อน้ำเลี้ยงเลย กะว่าจะให้การพัฒนา เอ ไอ ของจีนชะงักไป แต่ผลที่ตามมามันก็มี สอง ด้านอย่างที่รู้กันว่า มันกระทบรายได้ของ Nvidia แบบเต็มๆ แล้วมันก็เกิดคำถามขึ้นมาในวอชิงตันว่า เอ๊ะ การบีบขนาดนี้มันได้ผลจริงหรอ หรือแค่กำลังผลักให้จีนต้องรีบสร้างเทคโนโลยีของตัวเองขึ้นมาทดแทนกันแน่
อ่า เข้าใจแล้วครับ มันเป็นเหมือนดาบสองคม ทีนี้พอมาถึงดีลล่าสุด ชิปที่เป็นพระเอกในเรื่องนี้คือ เอช สองร้อย แต่ก็ไม่ใช่ เอช สองร้อย ตัวเต็มใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ เป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ รุ่นพิเศษสำหรับตลาดจีนโดยเฉพาะ ที่ถูกตอนความสามารถบางอย่างออกไป เพื่อให้แน่ใจว่าประสิทธิภาพโดยรวมมันจะถูกจำกัดอยู่ภายใต้เพดานที่สหรัฐกำหนดไว้ และหัวใจของเพดานที่ว่าก็คือตัวเลข สิบแปด เดือนนี่แหละค่ะ
คำว่าล้าหลัง สิบแปด เดือนในโลกของ เอ ไอ นี้ มันรุนแรงขนาดไหนครับสำหรับคนนอกวงการอาจจะฟังดูไม่นานเท่าไหร่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าเป็นวงการอื่น สิบแปด เดือนอาจจะแค่ minor change แต่ในวงการ เอ ไอ นี่คือคนละยุคสมัยเลยนะคะ ประสิทธิภาพ ความเร็ว การประหยัดพลังงาน มันต่างกันแบบก้าวกระโดด แต่ต้องขีดเส้นใต้สองเส้นตรงนี้เลยว่า ถึงจะบอกว่าล้าหลัง แต่มันก็ยังเป็นชิปที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่ดี
พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ มันไม่ใช่การขายรถยนต์รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม ให้ในปี สองพันยี่สิบห้า แต่มันคือการขายรถแข่งฟอร์มูล่าวันของฤดูกาลที่แล้วให้
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่ามันอาจจะสู้รถแข่งของฤดูกาลล่าสุดไม่ได้ แต่ถ้าเอามันไปวิ่งแข่งกับรถสปอร์ตที่เร็วที่สุดบนท้องถนนทั่วไป มันก็ยังทิ้งห่างแบบไม่เห็นฝุ่นอยู่ดี
ภาพชัดเจนมากครับ
นี่คือระดับความสามารถของชิปที่จีนกำลังจะได้ไปค่ะ มันยังคงทำงานด้าน เอ ไอ ทั้ง Training และ Inference ได้อย่างยอดเยี่ยม
คือถึงจะเป็นของตกรุ่น แต่ก็ยังเป็นของระดับโลกอยู่ดี ที่นี่แหละครับ ตรงนี้แหละคือจุดที่น่าสนใจที่สุดทำไมสหรัฐถึงเปลี่ยนเกมล่ะครับ จากที่เคยใช้ไม้แข็งมาตลอด อยู่ๆก็มาใช้ไม้นวม มันมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลัง
จากการวิเคราะห์ของหลาย ๆ แหล่งข่าวนะคะ มันไม่ใช่การยูเทิร์นซะทีเดียว แต่เป็นการปรับกลยุทธ์ให้เฉียบคมขึ้นมากกว่า เราสรุปเหตุผลหลัก ๆ ออกมาได้ สาม ข้อใหญ่ ๆ ข้อแรกเลยตรงไปตรงมาที่สุดคือเหตุผลทางเศรษฐกิจ หรือพูดง่าย ๆ ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองและการรักษาตลาดค่ะ
หมายถึงรายได้ของ Nvidia ที่หายไป ที่เคยมีข่าวว่าตลาดจีนคิดเป็นสัดส่วนถึง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรายได้ฝั่ง Data Center เลยใช่ไหมครับ
ตัวเลขนั้นเลยค่ะ การที่รายได้ก้อนมหึมานี้หายไปในพริบตามันสร้างแรงสั่นสะเทือนแน่นอน แต่มันมีอะไรที่น่ากลัวกว่าการเสียรายได้ระยะสั้นซ่อนอยู่ พอ Nvidia ขายของไม่ได้ มันเกิดสุญญากาศขึ้นในตลาดจีน แล้วใครล่ะคะ ที่กระโดดเข้ามาเติมเต็มช่องว่างนั้น
ก็ต้องเป็นบริษัทจีนด้วยกันเอง อย่างหัวเว่ย
ถูกเพ่งเลยค่ะ หัวเว่ยแล้วก็บริษัทชิปในจีนอีกหลายเจ้าอย่าง Biren เริ่มมีผลิตภัณฑ์ออกมาทดแทน แล้วพวกบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอย่างไบดู Tencent อาลีบาบา ก็เริ่มสั่งซื้อชิปพวกนี้ไปใช้แล้ว
วอชิงตันมองเห็นภาพเลยว่า ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไป มันจะไม่ใช่แค่การเสียรายได้ แต่มันคือการที่สหรัฐกำลังสร้างคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าการแบนที่ตั้งใจจะทำให้จีนอ่อนแอลง กลับกลายเป็นการบังคับให้จีนต้องเรียบแข็งแกร่งขึ้นซะเอง
นั่นคือความเสี่ยงที่สหรัฐประเมินแล้วว่ายอมรับไม่ได้ค่ะ การปล่อยให้ Nvidia กลับไปขายของได้ แม้จะเป็นรุ่นเก่า มันจึงเป็นการดึงให้จีนยังต้องพึ่งพาเทคโนโลยีของอเมริกาอยู่ และที่สำคัญคือมันชะลอการเติบโตของคู่แข่งในจีนไปในตัวด้วย เป็นการเล่นเกมที่มองไกลกว่าเดิมมาก
เข้าใจเหตุผลแรกแล้วครับ เป็นการป้องกันความเสี่ยงทางเศรษฐกิจในระยะยาว แล้วเหตุผลข้อที่สองล่ะครับ เห็นว่าเกี่ยวกับยุทธศาสตร์โดยตรงเลย ใช่ค่ะ เหตุผลข้อที่ สอง คือการเปลี่ยนกระบวนท่าทางยุทธศาสตร์ จากเดิมที่ใช้กำแพงเหล็ก คือกั้นทุกอย่างทิ้งไปเลย เปลี่ยนมาเป็นเชือกล่ามแทน แนวคิดนี้ถูกเรียกว่า performance ceiling หรือการควบคุมเพดานประสิทธิภาพค่ะ
การควบคุมเพดานประสิทธิภาพ อธิบายเพิ่มอีกนิดได้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
หลักการมันง่ายมากค่ะ แทนที่จะบอกว่าคุณห้ามมีรถแข่ง เอฟวัน ก็เปลี่ยนเป็นคุณมีรถแข่ง เอฟวัน ได้นะ แต่ต้องเป็นรุ่นของปีที่แล้วเท่านั้น หมายความว่าสหรัฐจะเป็นคนคุมเกมกำหนดเลยว่าเทคโนโลยี เอ ไอ ของจีนจะไปได้เร็วและไกลแค่ไหน โดยใช้ฮาร์ดแวร์เป็นเครื่องมือในการควบคุมความเร็ว
อ๋อ หมายความว่าต่อให้จีนพยายามวิ่งไล่ตามแค่ไหน ก็จะไม่มีทางตามทัน เพราะพอจีนเริ่มเข้าใกล้ระดับของ H สองร้อย รุ่นลดสเปค ฝั่งอเมริกาก็มี H สามร้อย หรือรุ่นใหม่กว่าที่ทิ้งห่างออกไปอีก สิบแปด เดือนรออยู่แล้ว เป็นการรักษาระยะห่างเอาไว้ตลอดเวลา
แม่นยำเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากการหยุดคู่แข่ง มาเป็นการควบคุมความเร็วของคู่แข่งแทน ซึ่งในทางยุทธศาสตร์แล้วมันอาจจะได้ผลดีกว่าในระยะยาว เพราะมันทำให้คาดเดาและบริหารจัดการความเสี่ยงได้ง่ายกว่าการปล่อยให้คู่แข่งไปซุ่มพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองแบบลับๆ จนเราตามไม่ทัน
เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากจริง ๆ ครับ แล้วเหตุผลข้อสุดท้ายล่ะครับ
เหตุผลข้อที่ สาม เกี่ยวพันกับ สอง ข้อแรกอย่างแยกไม่ออกเลยค่ะ นั่นคือเรื่องของระบบนิเวศหรือ Ecosystem ในโลกเทคโนโลยีทุกวันนี้ฮาร์ดแวร์อย่างเดียวมันไม่มีความหมายนะคะ ถ้าไม่มีซอฟต์แวร์และชุมชนนักพัฒนาที่แข็งแกร่งคอยสนับสนุน
เหมือนกับที่ Apple มี iOS กับ App Store หรือ Nvidia เองก็มี CUDA ที่เป็นแพลตฟอร์มซอฟต์แวร์ ที่นักพัฒนา เอ ไอ ทั่วโลกต้องใช้
ใช่เลยค่ะ CUDA คือคูเมืองที่แข็งแรงที่สุดของ Nvidia การแบนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์มีความเสี่ยงสูงมากที่จะบีบให้จีนต้องทุ่มสรรพกำลังทั้งหมด เพื่อสร้าง CUDA ของตัวเองขึ้นมา ถ้าวันไหนที่จีนทำสำเร็จ วันนั้นคือวันที่ Nvidia และสหรัฐจะสูญเสียอำนาจในการควบคุมไปอย่างถาวร การยอมให้ขายชิปรุ่นเก่าก็เหมือนกับการเลี้ยงไข้ให้จีนยังคงอยู่ในระบบนิเวศของ CUDA ต่อไป ยังต้องพึ่งพาเครื่องมือของอเมริกาอยู่ มันเป็นการซื้อเวลาและรักษาสถานะผู้นำในฝั่งซอฟต์แวร์เอาไว้ค่ะ
ฟังมาทั้งหมดนี่ผมว่ามันไม่ใช่แค่การตัดสินใจทางธุรกิจแล้ว แต่มันคือการเดินหมากรุกกระดานใหญ่ที่มองไปทั้งหน้าหลายปีเลย งั้นเรามาลองแกะผลกระทบกันดีกว่าครับว่าหมากตานี้มันส่งผลต่อผู้เล่นแต่ละฝ่ายยังไงบ้าง ใครได้ ใครเสีย ใครต้องปรับตัว
ได้เลยค่ะ เริ่มจากคนที่ยิ้มกว้างที่สุดก่อนเลย แน่นอนว่าเป็น Nvidia นี่คือข่าวดีสำหรับพวกเขาในทุกมิติเลย อย่างแรกคือได้ตลาดจีนที่เคยเป็นแหล่งรายได้สำคัญกลับคืนมา ถึงแม้กำไรต่อหน่วยอาจจะไม่เท่ารุ่นท็อป แต่ปริมาณมหาศาลแน่นอน อย่างที่สองคือช่วยกระจายความเสี่ยง ไม่ต้องพึ่งพาลูกค้าในอเมริกาและยุโรปมากจนเกินไป และสุดท้ายมันส่งสัญญาณบวกไปยังนักลงทุนว่า รัฐบาลสหรัฐยังคงหนุนหลังบริษัทเทคโนโลยีของตัวเอง
แล้วฝั่งจีนล่ะครับ เราจะมองว่านี่คือชัยชนะของเขาได้ไหม ที่สามารถกดดันจนสหรัฐต้องยอมผ่อนปรน
อืม มองได้สองมุมเลยค่ะสำหรับจีน ในระยะสั้นถือว่าเป็นข่าวดีมาก เพราะมันช่วยต่อลมหายใจให้กับการพัฒนา เอ ไอ ในประเทศทำให้พวกเขายังเข้าถึงฮาร์ดแวร์ระดับสูงได้ ไม่ต้องรอให้บริษัทในประเทศพัฒนาจนตามทัน ซึ่งอาจจะใช้เวลาอีกหลายปี แต่ถ้ามองในระยะยาว มันก็เป็นเหมือนยาหวานเคลือบยาพิษ
ยาหวานเคลือบยาพิษ หมายความว่ายังไงครับ
หมายความว่ามันอาจจะไปลดทอนความเร่งด่วนเอ่อหรือความมุ่งมั่นในการพัฒนาเทคโนโลยี จี พี ยู ของตัวเองลงไปค่ะ เหมือนกับที่คุณพูดไว้ก่อนหน้านี้เลยว่าทำไมต้องเหนื่อยสร้างรถ เอฟ วัน เองในเมื่อยังซื้อรถของปีที่แล้วมาขับได้อยู่ มันอาจจะทำให้จีนยังคงติดอยู่ในกับดักของการพึ่งพาเทคโนโลยีจากภายนอกต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่สหรัฐต้องการ
น่าสนใจมากครับ เป็นการได้เปรียบระยะสั้นที่อาจต้องแลกมาด้วยการเสียเปรียบในระยะยาว และถ้ามองภาพใหญ่ขึ้นไปอีกล่ะครับ อย่างคู่แข่งหรือบริษัทใน supply chain
สำหรับคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี หรือ Intel นี่อาจจะไม่ใช่ข่าวดีเท่าไหร่ เพราะมันหมายความว่า Nvidia กลับมาครองตลาดจีนได้อีกครั้ง แต่สำหรับบริษัทในห่วงโซ่อุปทานอย่าง ที เอส เอ็ม ซี ที่ผลิตชิปให้ Nvidia หรือ เอ เอส เอ็ม แอล ที่ทำเครื่องจักรผลิตชิป นี่คือข่าวดีมาก ๆ ค่ะ เพราะมันหมายถึงความมั่นคงและความแน่นอนที่มากขึ้นในอุตสาหกรรม
พอจะเห็นภาพรวมของผลกระทบทั้งหมดแล้วครับ มันซับซ้อนและเกี่ยวโยงกันไปหมดจริง ๆ ถ้าอย่างนั้นในมุมของคนที่ติดตามตลาดหรือนักลงทุน เรื่องนี้มันส่งสัญญาณอะไรที่จับต้องได้บ้างครับ ผมเห็นว่ามีรายงานที่ค่อนข้างชัดเจนจาก Reuters ที่อ้างคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ข้อมูลจาก Reuters และ TechCrunch ช่วยยืนยันความน่าเชื่อถือของข่าวนี้ได้เป็นอย่างดี เพราะมันแสดงให้เห็นว่าการตัดสินใจนี้มาจากระดับนโยบายสูงสุดจริง ๆ ในมุมของนักลงทุน สัญญาณแรกที่ชัดที่สุดคือความไม่แน่นอนลดลง ตลาดไม่ชอบความไม่แน่นอนค่ะ สัญญาณที่ สอง คือกลยุทธ์ performance cap นี้อาจจะกลายเป็นต้นแบบสำหรับมาตรการอื่น ๆ ในอนาคต ซึ่งทำให้นักลงทุนพอจะคาดการณ์ได้ว่า ความเสี่ยงจากมาตรการกีดกันอาจจะไม่ได้รุนแรงแบบห้ามหมดอีกต่อไป
แล้วมันมีผลทางอ้อมกับหุ้นตัวอื่นในกลุ่มเทคโนโลยีบ้างไหมครับ
มีแน่นอนค่ะ มันสร้างสิ่งที่เรียกว่า positive sentiment หรือบรรยากาศเชิงบวกให้กับทั้งอุตสาหกรรม เอ ไอ เลย เมื่อผู้นำตลาดอย่าง Nvidia กลับมาเติบโตในตลาดใหญ่อย่างจีนได้ มันก็ส่งผลดีไปยังหุ้นตัวอื่น ๆ ใน supply chain ไม่ว่าจะเป็น ที เอส เอ็ม ซี เอ เอส เอ็ม แอล หรือแม้แต่ Broadcom เพราะมันหมายความว่าเม็ดเงินลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ ยังคงจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ขอบคุณมากครับ ฟังมาทั้งหมดนี้ พอจะสรุปได้ว่า การตัดสินใจครั้งนี้ของสหรัฐ มันไม่ใช่การยอมแพ้เลย แต่เป็นวิวัฒนาการของกลยุทธ์ในการเล่นเกมยาวที่ซับซ้อนขึ้นมาก มันคือการพยายามหาจุดสมดุลที่ลงตัวที่สุด ระหว่างการปล่อยให้บริษัทของตัวเองทำกำไร กับการควบคุมความเร็วในการเติบโตของคู่แข่งไม่ให้ไล่ตามมาทัน
ถูกต้องที่สุดค่ะ มันคือการเปลี่ยนจากค้อนปอนด์มาใช้มีดผ่าตัด มันแม่นยำกว่า แล้วมันก็ตั้งอยู่บนสมมุติฐานที่สำคัญมากๆ ข้อหนึ่ง นั่นก็คือเทคโนโลยีที่ล้าหลัง สิบแปด เดือนนั้น ยังทรงพลังพอที่จีนจะยอมจ่ายเงินซื้อ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ต้องไม่ทรงพลังมากพอที่จะกลายเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของสหรัฐ ซึ่งเป็นเส้นแบ่งที่เปราะบางและต้องคอยปรับอยู่ตลอดเวลา
และในตอนท้ายนี้มีอะไรที่อยากจะทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดกันต่อไหมครับ
มีค่ะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่อาจจะเป็นโจทย์ที่ใหญ่ที่สุดของสงครามเทคโนโลยีในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเลยก็ได้ กลยุทธ์ performance ceiling หรือการควบคุมด้วยฮาร์ดแวร์ที่ล้าหลัง สิบแปด เดือนนี้ มันจะใช้ได้ผลตลอดไปจริงหรือ
หมายความว่ามันอาจจะมีช่องโหว่เหรอครับ
อาจจะไม่ใช่ช่องโหว่แต่เป็นปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้ค่ะ นั่นก็คือฝั่งซอฟต์แวร์และอัลกอริทึม ตอนนี้เรากำลังเห็นเทรนด์ที่น่าทึ่งมาก คือโมเดล AI รุ่นใหม่ๆ มันฉลาดขึ้น มีประสิทธิภาพสูงขึ้น แต่ในขณะเดียวกันมันก็ถูกปรับปรุงให้สามารถทำงานได้ดีบนฮาร์ดแวร์ที่สเปคด้อยกว่าเดิมได้แล้ว
เหมือนกับที่เราเริ่มเห็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ที่สามารถรันบนโน้ตบุ๊กธรรมดาธรรมดาได้ ซึ่งเมื่อไม่กี่ปีก่อนเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย
ภาพนั้นเลยค่ะ คำถามสุดท้ายที่อยากให้ทุกคนลองเก็บไปคิดต่อก็คือ จะมีจุดไหนหรือไม่ที่ซอฟต์แวร์ที่ล้ำหน้ามาก ๆ จะสามารถชดเชยข้อด้อยของฮาร์ดแวร์ที่ตามหลังอยู่ สิบแปด เดือนได้ จนทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมมันไล่ตามทันเทคโนโลยีล่าสุดของฝั่งตะวันตกได้อยู่ดี เส้นแบ่งที่วอชิงตันพยายามขีดไว้อย่างระมัดระวังด้วยฮาร์ดแวร์ จะถูกซอฟต์แวร์กระโดดข้ามไปได้หรือไม่ นี่คือสมรภูมิรบที่แท้จริงในเฟสต่อไปของสงครามครั้งนี้ค่ะ